โอ้ ล้อหน้าลอยเลยนะครับนี่ ดูล้อหน้าลอยเลยครับนี่ รถแรง อันตรายแล้วนี่ อย่าดิ้นนะครับถ้าจม ค้ำแล้วครับนี่ค้ำแล้ว โดนดินยุบ
เจอสามชั้นเจอสี่ชั้นเป็นไงอ่ะ
นี่สายแบกครับสายแบก โอ้เรียบร้อยครับค้ำแล้ว ค้ำโชคครับ เดี๋ยวต้องเอาของลงก่อนนะ พอดี ไปเอาปูนมาครับปูนวิ่งไม่ทันครับรถพ่วงส่งไม่ทันเลยต้องวิ่งเอาเอง ก็เลยแบกมานิดหน่อย จม มาจมอยู่หน้าร้านตัวเองครับ เดี๋ยวทยอยเอาลงครับ คันแรงครับเจ้ารีโว่ครับลอยเลยครับนี่ เมื่อกี้ยกล้อเลยนะครับ แล้วก็ค้างเลย ค้างเลยครับ เดี๋ยวจะเอาปูนลงก่อนนะครับ นี่ก็เป็นปูนดูราวันนะครับ พอดีตอนนี้ TPI ขึ้นไปแล้วนะครับผม ดูราวันปูนก่อก็ได้ฉาบก็ได้นะครับ แล้วก็สวยด้วยครับ แต่เขายังไม่ฮิตช่างยังไม่รู้จัก ช่างยังไม่รู้จักเลย ราคามันจะถูกกว่า TPI เพราะว่ามันขายออกยาก ว่าเพิ่งมาตีตลาดนะครับนี่เพิ่งมาตีตลาด ก็เลยเอามาขายก่อน แต่ผมจะมาตีตลาดแถวบ้านผมดู แต่มาเป็นครั้งคราวนะครับ เพราะว่า TPI ดีดขึ้นไปแล้วครับ ไม่ไหวนะครับ ตอนนี้ TPI ขายดีก็ดีดขึ้นไป
ยาแนวสีเทาค่ะ
โอเค เดี๋ยวเอาปูนลงก่อนครับ
เอาเทาให้หน่อยค่ะยาแนวสีเทา
เริ่มลงแล้วครับนี่เอาปูนลงครับ ปูนหนักมากครับ สับโดดสับโดดเลยนะเนี่ย ล้อติดพื้นแล้ว โอ้ ติดพื้นนิดหน่อยแล้วแตะพื้นแล้ว เดี๋ยวปูนลงก่อน ดูราวัน เข้มดีนะครับนี่เขียวปิดเลย อันนี้50โล50กิโลนะครับนี่ เดี๋ยวปูนลงก่อน โอเคภาพกีฬามันวันนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ให้ชมเพียงเท่านี้นะครับ นี่มาเชิงชายอันนี้3 เมตรนะครับนี่ ลูกค้าสั่งครับ ไม้เชิงชาย3 เมตรหน้า8นะครับ ขายดีครับ เล็กๆน้อยๆก็ เป็นกำไร บล็อกแก้วก็เอามาขายเหมือนกัน นะ ได้กำไรดี โอเค ครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับขอลงปูนก่อนครับผม สวัสดีครับ